ขุ่นดีเลยพี่น้อง มึงตีเลยครับ แล้วสิตักให้พี่น้องมึงเลยบาทเดียว พูดครับพี่น้อง เบิ่งตีแหละครับ ใหญ่ไว้เร็วแห้งเลยพี่น้อง
อย่าขึ้นแห้งเลยมัน
สวัสดีครับมื้อนี้ก็พอกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวน้องก็สิพา ไปอัปเดตเบิ่งปลาไอ้สวายครับผมเพราะว่าก็เลี้ยงมาอยู่2อาทิตย์แล้วเนาะก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับผมเพราะว่าเพิ่นใหญ่ไว้แห้งเพราะว่าเราเอามาเลี้ยงใส่บ่อดินนี่ก็ถือว่า โอเคอยู่พี่น้องเลี้ยงใหญ่ไว้อยู่เนาะไปเบิ่งเลยครับผมพุ่นละครับอู้สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ไปเลยครับผม นี่แหละเนาะครับเนาะบ่อปลาสวายครับพุ่น เอาบัวมาปลูกไว้พี่น้องกำลังงาม เพราะว่าม่วนนี่ก็ เพิ่นผักบุ้งกำลังแตกยอดเนาะเดี๋ยวบ่าวน้องก็สิได้ลงไปเด็ดยอดเพิ่นออกครับผมเพราะว่าให้เพิ่นแตกใหม่เพิ่นจังสิแตกงามกว่าเก่าเนาะ นี่แหละครับผมมาเบิ่งเลยบ่อปลาสวายเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาสวายมื้อนี้ครับผม เอาบัวมาปลูกไว้ก็ใหญ่ไว้อยู่พี่น้องออกดอกละ แป๊บเดียว ออกดอกแล้ว ว่าแต่เราเอาหยังมา ปลูกไว้ครับขึ้นงามได้พี่น้อง เบิ่งเลยครับผม
มันคือไปไว้ใกล้บัวแท้
โอ้ เบิ่งทีละ ปื้อ ใหญ่ไว้ดีได้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเลยครับผมพุ่น ปูนแถวป่าบัว เพราะว่าบ่อนี่บ่าวน้องบ่ได้เอาบักหอยลงเนาะ บ่ได้เอาบักหอยลงจังว่าผักพวกผักบุ้งพวกต้นบัวนี่ยั่งครับพวก ถ้าเอาอันบักหอยปล่อยลงนี่ บัวก็บ่ยั่งพี่น้องผักบุ้งก็บ่ยั่ง เอาลงเลี้ยงอยู่3บ่ออยู่พี่น้องบ่อพุ่นละบ่อปลาเข็งแล้วก็บ่อปลาดุกยักษ์แล้วก็บ่อปลานิล เอาลงเลี้ยงเพราะว่าเอาลงให้เพิ่นกินพวก ผักบุ้งเนาะในหนอง นี่แหละครับผมเดี๋ยวก็สิพา ตักขึ้นมาเบิ่งน้ำเนาะมื้อนี้เพราะว่าบ่าวน้องก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอุ้ยพี่น้องมึงทีละครับ แต่อ่อนซ้อนแห้งยังวะ แป๊บเดียวได้พี่น้องมึงทีละ เพราะว่าเป็นปลาสวายนี่เป็นปลาที่ใหญ่ไว้ครับ แห้งเอามาลงแล้วบ่อดินใหญ่ดีแห้ง เพราะว่าแต่ก่อนบ่าวน้องก็คิดว่าสิเอาลงมาเลี้ยงอยู่ในกระชังอยู่เนาะ ก็เลยได้ปลาไอ้ปลาเทโพครับไปเลี้ยง เทโพไปเลี้ยงอยู่ในหันก็ถือว่า ใหญ่ไว้คือกันครับ เพราะว่าเขาก็เลี้ยงแบบ ทดสอบให้เบิ่งแบบ2บ่อนะครับเนาะบ่อดินกับ นี่แหละครับแต่ก่อนบ่าวน้องก็มีตั้งแต่ บ่อเดียวครับบ่ออันอยู่ในหนองสาบ่อเดียวเนาะ เพราะว่าก็ซ้ำนี่แหละประมาณนี้เนาะเพราะว่าเขาก็เฮ็ดให้มันเพิ่นมีหลาย หลายอันเนาะครับเนาะ เขาก็สิได้เลี้ยงแบบหลายป่าเขามีหนองเดียว มีหนองสาหนองเดียวเขาก็เฮ็ดกระชังใส่กระชังลอยของบ่าวน้องเนาะเพราะว่าคลิปของบ่าวน้องก็มี คลิปเฮ็ดกระชังพี่น้องก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ พี่น้องก็เข้าไปกดเบิ่งได้ครับผม เพราะว่าบ่าวน้องก็เฮ็ดในกระชังให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ แบบเฮา แบบประหยัดครับพี่น้องแบบลดต้นทุน เฮาก็เฮ็ดขึ้นมาแล้วก็เอา พวกกวดน้ำมัดน้ำขางเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิลอยได้ เพราะว่าเวลาขึ้นก็ขึ้นตามน้ำลงลงตามน้ำครับ เพราะว่าบ่าวน้องม่วนนั่นก็บ่าวน้องก็เลี้ยงอยู่ในหนองผลก็มีครับเพราะว่าตัวนี้ก็เฮ็ดบ่อดินเนาะ ก็เลยได้จกบ่อดินเฮ็ด ได้สิตักให้พี่น้องเบิ่งนำครับผม ตัวใหญ่ไว้แห้งครับ
จะตื่นบ่ล่ะเอาอาหารให้มันอีก
บ่ตื่นดอก เพิ่นเป็นปลาที่ แบบขุ่นดีเลยพี่น้อง มึงตีแหละครับ แล้วสิตักให้พี่น้องมึงเลยบาทเดียว พูดครับพี่น้อง เบิ่งตีแหละครับ ใหญ่ไว้เร็วแห้งเลยพี่น้อง
จะขึ้นห้องเลยมันสิเขาโค้ง
เพราะว่า เพิ่นก็บ่กล้าเอาขึ้นน้ำสูงปานใดเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งเป็นรุ่นโตเพิ่นอู้เอ้ยเบิ่งตีแหละพี่น้อง เป็นตะเบิ่งแห้งนี่รุ่นใหญ่แห้ง นี่แหละครับผมบ่าวน้องก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องเพราะว่า ซ้ำนึงเพิ่นก็สิเป็นปลาอันนี้นอกน้ำไว้เนาะ เบิ่งครับยังก็ปล่อยลงพูด ใหญ่ไว้พี่น้องซื้อมาแป๊บเดียวบางทีล่ะ2 อาทิตย์เบิ่งครับพุ่นสิพอปีงล่ะ เดี๋ยวบ่าวน้องก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะ พี่ตัวนึงเพิ่นอยู่สูงๆนี่ครับ นั่นอุ้ยบางทีล่ะพี่น้อง เฮาเลี้ยงไว้ก็เป็นตะเบิ่งตะอ่อนซ้อนตะอ่อนซ้อนครับ ก็พอได้เบิ่งเพิ่นนี่ล่ะ นั่นเห็นบ่พี่น้องถ้าเฮาเอาอันนี้โดนๆเนาะเพิ่นก็ นอกไว้ ล่มเขาท้องเพิ่นครับ
ท้อง
เพราะว่าจังหน่อยเพิ่นก็ฟื้น เพราะว่าล่มเขาในท้องเพิ่นนะครับ นี่แหละครับผมเด้อบ่าวน้องก็สิให้เพิ่นพลิกให้เพิ่นจักหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นได้ก็ฟื้นพี่น้อง เพราะว่าปลาม่วนนี้สิอันนี้โดนบ่ได้เอาขึ้นโดนบ่ได้เนาะเพราะว่าล่มสิเข้าท้องกันคือกันกับปลาเทโพเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เป็นสายพันธุ์ แบบเดียวกันเนาะ เฮาขึ้นซ้ำนึงนี่ก็สิล่มเข้าท้องแต่ว่าก็ บ่ตายพี่น้อง ตายยากเนาะ
ก็ขึ้นแป๊บเดียวก็บ่ตาย
แม่นเอาขึ้นแป๊บเดียวบ่ตาย นี่ครับปลูกบัวไว้ก็งาม ถ้ายามมื้อเช้าพี่น้องจังสิบานเนาะ บัวม่วนในยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิบานออกมา บัวแดงพี่น้องตำได้ เดี๋ยวบ่าวน้องสิไปเอามาปลูกให้เต็มหนองนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเห็นเพิ่นปลูกแล้วก็ติดเนาะติดดี เพราะว่าตัวนี้ก็สิลงไปเด็ดยอดเพิ่นออกใหม่เด็ดเด็ดเด็ดออกเฮาก็เอาไปผัดน้ำมันครับนี่ก็เป็นอาหารเฮาได้เลยเด้อพี่น้อง ผัดน้ำมันกินกับตำบักหุ่งแซ่บเด้อพี่น้อง ผัดทำหนึ่งเนาะ นี่แหละครับผมกับบ่าวน้องก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก็สิพาพี่น้องอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเฮาก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆแต่ละบ่อ ประมาณเฮาก็สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึง2อาทิตย์3อาทิตย์นี่เฮาก็สิไล่กันไปเนาะแต่ละป่าครับ เพราะว่าบ่าวน้องก็มีหลายหนองนะเพราะว่าบ่าวน้องก็เฮ็ดใหม่ข้างบนนี่แหละครับผมก็จกสาขึ้นมานำ จกหาบ่อ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งกับมาทดลองเลี้ยงเบิ่งล่ะก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเฮาเลี้ยงแป๊บเดียวก็ เลี้ยงในบ่อดินนี่สิใหญ่ใหญ่ไวเนาะเพราะว่าบ่าวน้องก็ซื้อมาเลี้ยงลงนี่อยู่ก็400-500กว่าโตเอามาทดสอบเบิ่งทดลองเบิ่งว่าเพิ่นสิใหญ่ส่ำใดก็ เอามาเลี้ยงไว้แล้วก็ ถือว่าผลตอบรับดีพี่น้องเอามาเลี้ยงแค่2อาทิตย์โตใหญ่ละ แต่ก่อนเอามาหน่อยๆเนาะพี่น้องก็ได้เบิ่งของบ่าวน้องแต่เริ่มเอามาปล่อยเนาะ คู่มือนี่ก็ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง ก็ย้อนที่พอเดือนเลยพี่น้องแค่2อาทิตย์ก็ถือว่าโอเคครับผม นี่แหละครับผมผู้ใดพอไอ้ มีบ่อมีที่จังซี่เฮาก็เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนจากที่นาเฮาเนี่ยจักหน่อยนึงก็เอามาปรับ เป็นพื้นแบบเฮ็ดให้มีรายได้หมุนเวียนเฮาตลอดเนาะเฮาก็สิเฮ็ดแต่นาหลายเฮาก็ เอามาเปลี่ยนนำครับผมเฮาก็มาเปลี่ยนเฮ็ดแบบให้มีรายได้หมุนเวียนให้เฮานำเนาะ เฮาก็สิสร้างรายได้มูลค่าอยู่นาเฮานี่นะครับผมแต่ก่อนเฮาก็สิเฮ็ดตั้งแต่นาอย่างเดียวเพราะว่าของบ่าวน้องก็ จงไว้เนาะจงไว้ข้างบนผมก็ไว้เฮ็ดนานำแล้วก็เหลือนำเฮาก็เฮ็ดป่า เลี้ยงปลาปลูกต้นไม้จักหน่อยนี่แหละครับเป็นหน่อยๆคือของบ่าวน้องนี่เนาะ นี่แหละครับผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ